กลับมาอีกรอบ สงสัยเมื่อกี้หลุดฮะ แป๊บนึงนะ คือพูดไงดี เมื่อกี้ผมเพิ่งเริ่มเนื้อเรื่องไปไม่นานนะเมื่อกี้ เฮ้ยช่างเถอะมาดูกันต่อนะ I am one of the few who survived the attack the impossible far away in the city blah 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 คุณดูเลย ผมไม่แปลนะ เพราะกูขี้เกียจตัดต่อ เข้าใจ อ่ะ อ่านเองเลย คงอ่านเสร็จแล้ว ไป หยุดได้เนาะ I don't know how long they อ่านเสร็จแล้ว ตามฉันมา ให้ตามกูมา ให้ตามมึงไปเพื่อ ให้ตามเพื่อ ง่ายๆ กระทืบมันออกไปไงล่ะ ฮะ จะว่าไปเมื่อก่อนที่จะมานี่เหมือนกดเลยได้ อ้าวเฮียเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ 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 เมื่อกี้กูทำไง อ๋อ กด Q You need shadow. อ๋อ เอ๊ะ รู้ว่ากดชิปแล้วเมื่อกี้ก็กดชิปอยู่ คืออะไรอ่ะ อ๋อ teleport ว่ะ เฮ้ย epic ว่ะเกมดี เพิ่งซื้อมา ดีว่ะ ภาพก็ใช้ได้นะ เอ้ย งูนาคอนด้าเหรอ เฮ้ ต้องทำเสียงหลงกูไหม กูบักเอกเลยว่ะ กูต้องสู้กับมันเหรอ อ๋อ ดาบ ห้ามไงอ่ะ โอ้ โอ้โห ดาบอะไรเนี่ย โคตรหล่อเท่เลยอะ แล้วอยู่ดีๆงูก็ มาคาบเราใช่ไหม ไม่เสียวอะไรเว้ย ไม่เสียวหน่อยเหรอ โอ้โหหายไปในความมืด แล้วกดเอาขยับไม่ได้เอาอ๋อกด เอาตีไม่ได้เอา อ่ะ อะไร Army of Light ขยะแห่งแสงทุย ฮะอะไร อ๋อคือถ้าเราสีดำๆแบบนี้อยู่มันจะมองไม่เห็นเราถ้าเราสีแดงๆมันเริ่มสงสัยถ้ามีแสงไฟแต่ว่ามันเห็นเราแล้วมาฆ่าเรากระทืบเราตายห่าโอเคจบ อ้าวอ้าวยังไงวะ อ้าวเหี้ยแล้วเนี่ย <laughs> ตายห่า เปิดเกิน จบ โอเคมืด โอเคดีแล้วที่กูไม่ไปหามัน อาจจะกูมึน พวกมึงไม่ได้มึนหรอกกูมึนเพื่อน กำลังงงอยู่เลยว่า กูทำอะไรอยู่เนี่ย คือฆ่าเพื่อ เป็นมืดเนี่ยเหรอ กูเป็นพวกไม่เข้าสังคมเหรอ เหมือนกูในชีวิตจริงว่างั้น เฮ้ย อุ้ย มันแปลว่าอะไร อ๋อถ้าหยุดแล้วถ้าเราอยู่ด้านบนเราก็สามารถนี้ได้ แหมกูอยู่ในเงามืดกูเดินเข้าไปตุ้งๆเลยมา โอ้ยคันตา สวัสดีครับ มาแล้ว Imposter ค่าพวกนี้คือ Imposter ที่แนบเนียนที่สุดบนโลกใบนี้ Imposter
ユキドランドラ。
คือ What? โอ้โห ได้มันเจอเลยอะไรวะ เบดนะเบดคือ เรื่องเอสโคตรเก่งครับ โอ้โห นี่แค่สอนใช่ไหม เฮ้ยดูก่อน เฮ้ย สวัสดีเกณฑ์สามนัดผู้น่ารัก เอ้าหมาป่าอย่าบอกนะว่ามึงคือหมาป่าเอ้ยไม่ใช่จิ้งจอกนี่หว่า ทำหน้าอย่างกับเกิดอะไร คือเสียงมันแบบ พูดไงดีอะ ถ้าพูดภาษาทุเรศทุเรศนะคือ คำว่าที่มีสระเอแล้วก็ฮอฮูกแล้วก็ไม้ สระอีแล้วก็ไม้โทยอยักษ์นะ พูดแบบนั้นเลย ผมไม่ได้พูดนะ ทุกคนคิดเอง <laughs> ผมกดเร็วไปนะวะ Let's go on the stage. โอ้ สกิลอ่ะ อ้าว F1 F1 ผมเคยลองแล้วนะ ชิบหาย ขอพูดเลย เอาเป็นว่า ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บาย